สวัสดีครับเจนะครับ BitcoinMiner นะครับ วันนี้อาจจะไม่ทำวิดีโอมานานนะครับ พอดีเครื่องคอมมันมีเสียงพัดลมรบกวนนะครับกำลังแก้ไขอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำราคาเครื่องขุดลงให้นะครับต้องขออภัยนะครับที่ล่าช้าอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเรามารีวิวก่อนนะครับ วันนี้เป็นรีวิวนะครับ ตัวเครื่องนะครับ เก็บข้อมูลภายในบ้านนะครับสำหรับคนที่เก็บข้อมูลนะครับwallet เก็บข้อมูลต่างๆนะครับ ไว้บนคลาวด์นะครับ แล้วอยากมีคลาวด์ส่วนตัวนะครับ เก็บคลาวด์สาธารณะก็อาจจะกลัวนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็อยากมีคลาวด์ส่วนตัว อยากใช้อินเทอร์เน็ตแรงๆ ตัดต่อผ่านคลาวด์ได้นะครับ เราเลย ทำชุดนี้ครับ ออกมานะ ใครสนใจก็สั่งได้นะฮะ ตัวนี้เป็นคลาวด์นะครับ ตัวของ storage ที่ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็รองรับนะครับอินเทอร์เน็ตถึง 10 จิกนะครับ อ่ะตัวนี้เป็นรุ่น DS1522 Plus นะครับ ตัวนี้ ต้องขอบอกก่อนว่าตัวนี้เขาเรียกว่าตัวของ storage นะครับ หรืออย่างหนึ่งคือ NAS นั่นเองนะครับ รองรับนะครับ M2 นะ M2 นะก็คือเป็น SSD ที่พอร์ตแรงที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวของอินเทอร์เน็ตนะ 10 จิกนะครับ แล้วก็รองรับฮาร์ดดิสก์นะครับ ได้สูงสุด 5 ลูกเลยนะครับ ตัวนี้อ่ะ เดี๋ยว เราแกะกันดีกว่านะครับ แกะออกมานะครับ ก็จะเจอ ตัวของเครื่องนะครับ นี่ ยังไม่เจอนะครับเจอกล่องก่อน อ่ะ มันจะมีสายมาให้นะครับ อย่างแรกคือสาย power นะครับ จะคู่กับอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ก็เป็นสายไฟนะครับ ต่อสายแลนก่อนนะครับสายแลน สายแลนเนี่ยถ้าจะรองรับ 10 จิกได้นะครับ ต้องเป็น Cat 6 ขึ้นไปนะครับ Cat 6 ขึ้นไป ซึ่งตัวนี้ เป็น Cat 5e เนี่ย เวลาดูสายดูตรงนี้นะครับ Cat 5e นี่ยังไม่รองรับ 10 จิกนะครับ ต้อง Cat 6 ขึ้นไปนะ แล้วก็ ตัวนี้ให้สายแลนมา 2 เส้นนะครับ Cat 5e ทั้งคู่ โยนทิ้งไปครับ ยังไม่ใช้นะครับ เราจะใช้ 10 จิกนะครับ เราต้องใช้ Cat 6 เท่านั้นนะครับ โอเค กล่องชั้นแรกนะครับ ก็มีคู่มือนะฮะ แต่เราไม่ดูนะครับ แล้วก็ หมดกล่องชั้นแรกไปนะครับ ชั้นที่2นะครับ ก็จะเป็น ตัวเครื่องหรือยัง ตัวเครื่องแล้วนะครับก่อนตัวเครื่องมีกล่องเล็กๆอันหนึ่งนะครับ เป็นสาย power นะครับ ใช้สายแบบเดียวกับคอมนะครับ แต่เครื่องขุดก็ใช้อันเดียวกันนะ ตัวนี้ ราคาเครื่องนี้นะฮะ ราคาเครื่องนี้อยู่ 29,000 นะครับ ตัวนี้ เครื่องไม่ใหญ่มากนะครับ แต่จริงๆก็ถือว่าเป็นตัวรุ่นท็อปของเขาแล้วนะครับ ของ ตัวนี้นะเป็น DS 1522 Plus นะครับ 5 bay นะครับ ก็คือฮาร์ดดิสก์5ลูกนะครับ แล้วก็รองรับ NVMe นะครับ ตัวนี้ สเปคนะครับ ก็คือ เดี๋ยวขอวางก่อนนะครับ เครื่องไม่ใหญ่มากนะตัวนี้ นะครับ สเปคนะครับก็คือ มีฮาร์ดดิสก์นะครับ คือได้ทั้งขนาด 2.5 และ 3.5 2.5 นี่ใช้โน้ตบุ๊กนะครับ 3.5 ใช้ฮาร์ดดิสก์ธรรมดา นะครับ แล้วก็มี M2 นะครับ รองรับ SSD นะครับ มี USB port นะครับ Gen 3.2 นะครับ แล้วก็มี Network Port 1 จิก 5 4 พอร์ตนะครับ แต่1 จิก 4 พอร์ตมันจะรับ 10 จิกได้ยังไง ทำไมมันถึงรับได้ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ นอกนั้นก็ขนาดรับประกัน 3 ปี นะครับ ตัวกล่องนะฮะ ตัวเครื่องออกมา ก็จะเขียนนะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นของ Synology นะฮะ Synology นะครับ ตัวนี้เนี่ย เห็นไหมมัน5 bay ก็คือตัวช่องเนี่ย มันจะมี 5 ช่องนะครับ ตัวนี้ไม่ได้แถมฮาร์ดดิสก์นะ แต่ฮาร์ดดิสก์เรามีขายนะฮาร์ดดิสก์ตัวเครื่องเนี่ยมีขาย นะครับ ปุ่มเปิดปิดนะครับ พอร์ต USB นะ Gen 3.2 นะครับ นี่มันจะมี status ฮาร์ดดิสก์นะครับ ทั้ง 5 ลูกเลยนะครับ แล้วก็ status เครื่องนะ แล้วก็ด้านฝั่งนี้นะครับคล้ายๆพัดลมเครื่องขุดนะครับ พัดลม 2 ตัว นะครับ แล้วก็มีพอร์ต SATA 2 พอร์ตนะครับ ช่องเสียบไฟนะครับ พอร์ต USB เหมือนกัน 3.2 แลน 1 จิก 4 ตัวนะครับ แต่เราจะเพิ่ม 10 จิก 1 พอร์ตนะครับ มันใส่ตรงไหนนะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราขันให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับก็ใช้ไขควงธรรมดาเนี่ยไขได้เลยนะครับ ไขตัวนี้ออกนะ ไขออกมานะครับ อันนี้กล่องของ Xiaomi นะครับ ตัวนี้ก็รองรับ 10 จิกเหมือนกัน เดี๋ยวรีวิวในคลิปนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราดูทีละชิ้นกันเลย อ่ะก็ไขออกมานะครับ DIY กันตรงนี้แหละนะครับ ถ้าไขออกมานะครับ อันนี้ไม่ใช่เครื่องขุดนะ อันนี้ที่เก็บข้อมูลนะครับ สำหรับแบบ คนที่เก็บข้อมูลเยอะๆ แล้วก็ สามารถจากใช้นะ เก็บหนังเก็บ ข้อมูลนะครับต่างๆ แล้วก็ สามารถดูหนังตัดต่อผ่าน ตัวNAS ได้เลยนะครับ นี่เปิดมามันก็จะเป็นช่องนะครับ แล้วเราก็มีนะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นแลน10 จิกนะครับ จากของทางSynology เลยนะครับ ตัวนี้นะของแท้เลยนะ ใครสนใจก็ inbox มาสอบถามได้ เดี๋ยวเราแกะกล่องกันนะครับ ตัวนี้นะราคานะครับ อยู่ที่ราวๆประมาณ 3,000 นะครับ 2,900 นะ ก็เรื่องอยู่นะครับ ราคา จากมีเน็ต 10 จิกใช้นะครับ ต้องลงทุนนะครับ ตัวนี้แกะออกมานะครับ มันก็จะเป็น โมดูลนะครับ ที่ไว้เสียบเพิ่มเข้าไป นะครับ ในตัวของ Synology ตัวนี้นะครับ Synology นะตัว NAS นะครับ นี่ครับ มันก็สามารถเสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเสียบกัน เราลองเสียบกันเลยนะครับ ลองเสียบกันเลยนะครับ ออกมาแกะออกมานะครับ นี่หน้าตาแบบนี้นะ นี่นะ หน้าตานะครับ เนี่ยนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้นะฮะ ปึ๊บนะครับ เดี๋ยวเสียบให้ดูใหม่นะครับ ตัวนี้นะฮะ เสียบเข้าไป ปึ๊บง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ขันน็อตแค่นั้นจบนะครับ ตัวนี้ก็จะรองรับนะครับ แลนที่ 10 จิกะบิตนะครับ นี่เห็นที่เขียนไหม 10 จิกะบิตนะครับ เนี่ยนะครับ ช่องนี้นะ 10 จิกะบิตนะครับ แล้วก็ขันน็อตง่ายๆเข้าไปนะครับ ตรงนี้ ระวังน็อตหายนะน็อตมันเล็กมากนะครับ ร่วงหาย เกือบแล้วเกือบละนะครับ เกือบหายนะครับ แล้วก็ขันน็อตเข้าไป นะครับ ตรงนี้ นะ แค่นั้นเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ การเพิ่มพอร์ตแลน 10 จิกะบิตนะครับ นี่นะ เห็นไหมมันจะเขียนว่า 10 จิกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีพอร์ต 10 จิก แล้วก็พอร์ต 1 จิกนะครับ 4 พอร์ตนะฮะ ก็สามารถนำไปใช้ตัดต่อส่งข้อมูลดูไฟล์ 8K นะครับ ได้รวดเร็วมากๆนะครับ ใช้แลนCat 6 ขึ้นไปนะครับ สามารถใช้ได้นะ อันนี้คือเครื่องแรกที่เรา ทำนะครับ เพื่อที่จะ ให้การส่งข้อมูลจากตัว NAS นะครับ เร็วขึ้นนะครับ แต่ไม่พอนะครับ เรามีตัว ถัดไปนะฮะคือตัวนี้นะครับ เป็นเราเตอร์นะครับเราเตอร์มีที่แรงที่สุดในโลกนะครับเราเตอร์มีตัวท็อปสุดนะครับของรุ่นนะครับ ตัวนี้นะ รองรับพอร์ต 10 จิกเหมือนกันนะครับ รองรับพอร์ตตัวของ optic นะครับ รองรับพอร์ต 10 จิกนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ตัวนี้เราก็มีขายนะครับ ใครสนใจก็ สอบถามมาได้ทั้ง NAS นะครับ ทั้งเราเตอร์มี่ที่แรงที่สุดนะครับ สนนราคานะครับอยู่ 9,999 บาทเท่านั้นนะ นี่แกะออกมานะครับ เท่านั้นแต่แพงมากนะครับ แต่คือแพงแต่ว่ามันแรงจริงๆนะครับ ตัวนี้ คือแบบกล่องมาแบบพรีเมียมมาก นะครับ คือกล่องนึกว่าตู้เซฟอะบอกเลย นี่ กล่องกับตู้เซฟนะครับ ออกมาสวยงามมากนะ เดี๋ยวขอเอา NAS มาวางโชว์ก่อน เป็นที่ตั้งสินค้านะครับ NAS เรา นะครับ NAS วางโชว์ นี่กล่องเขาแบบพรีเมียมมากนะครับ นี่ เป็น Xiaomi นะครับ เราเตอร์นะครับ ตัวท็อป นะครับ นี่วิธีการเปิดนะก็คือแบบ นึกว่ากล่องเก็บอะไรสักอย่าง เปิดปุ๊บนี่ มีล็อกด้วยบอกเลย นะครับ ออกมานะครับ อลังมากคือกล่องหนึ่งนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน ในนี้นะครับก็จะมี ตัวของ สายนะครับ สายต่างๆ สายไฟนะ สายแลนนะครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ หัว US ด้วยนะครับ นี่ US plug ด้วยนะ ไม่ได้หัวจีนนะบอกเลยนะครับ 9,999 นะใครสนใจ นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็สายแลนนะครับ สายแลนตัวนี้ให้มาเป็นCat Cat อะไรวะ นะครับ Cat 6นะครับ ตัวนี้ Cat 6ตัวนี้รองรับนะครับ Cat 6ก็คือ รองรับได้ถึง 10 จิกนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้มันมีสูงสุดถึง Cat 9แล้วนะ ตัวนี้ให้ Cat 6มาใช้ได้นะครับ ตัวนี้ คือใช้ตัวนี้ได้เลย ใช้เสียบเข้า NAS ได้นะครับ อะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ตัว เราเตอร์ที่แรงที่สุดในโลกนะครับ ของ Xiaomi นะ แรงที่สุดของ Xiaomi นะ ไม่ใช่แรงที่สุดของรุ่นอื่น แต่ว่าจริงๆผมก็แค่ไม่การันตีว่าที่สุดในโลกนะ แต่ว่าจริงๆมันแรงแบบ ระดับท็อปอยู่แล้วนะครับ นี่ แต่ถ้าของมี่คือแรงที่สุดในรุ่นแล้วนะครับ เปิดออกมาคือแบบอลังการมากอย่างกับยานแม่นะครับ บอกเลยนี่ฝาปิดด้านบนนะครับ 9,999 เนี่ยคือแบบมันเท่มากเหมือนว่ายานอวกาศนะครับจานดาวเทียมหรือเปล่านะครับ คือแบบปรับระดับได้นะ เนี่ยอยากเอามันอยู่แนวไหนนะครับ มันก็เป็นแมงกะพรุนเลยนะครับ ตัวนี้คือแบบ ล้ำมากนะครับ กล่องด้านในก็ล้ำมากนะ คือแบบ แค่กล่องก็หรูแล้วอะเนี่ย ดูดิ นี่ คือ มันสวยจริงๆนะครับ นี่ถ้าเกิดเห็นใกล้ๆนะครับ คือแบบแจ่มมาก คือแล้ว Wi-Fi มันแรงมากนะตัวนี้ คือรองรับ NFT ด้วยนะ NFC ไม่ NFT NFC นะครับ NFT นั่น ตัวเหรียญไอ เกม NFT นะครับ โทเค็นนะครับ ตัวนั้น แต่เนี้ยรองรับ IoT นะครับ IoT คืออุปกรณ์ของ Xiaomi ที่ต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ คือมันรองรับเป็น gateway ด้วยนะ แล้วก็มีพอร์ตนะครับ LAN มานะครับ 10 กิกะบิต 1 พอร์ตนะครับ คือแบบเราเตอร์ที่หาพอร์ต 10 กิกะบิต คือแบบน้อยมากนะครับเราเตอร์ส่วนมากพอร์ตมันไม่ถึง 10 จิกแน่นอน คือตัวนี้มันให้พอร์ต 10 จิกเลยอ่ะ คือแบบแจ่มมากนะครับ เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ คือ แต่ชาร์จแต่นะครับ คือเราอยากใช้เน็ต 10 จิก แต่ว่า เราไม่อยากให้มัน ใช้แค่พอร์ตเดียว เราเลยเพิ่มอัปเกรดให้เราเตอร์ตัวนี้ใช้ได้ 2 พอร์ต 10 จิกนะครับ เราเลยซื้อตัวนี้มานะครับแต่แน่ๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ตัวของพอร์ตแปลงนะครับ พอร์ตที่เป็น optic นะครับ to LAN นะครับ เป็นตัว 10 จิกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ก็คือ แรงมากๆนะ เราเตอร์ตัวนี้จะเป็น 10 จิก 2 พอร์ตนะครับ คือคุณสามารถรับ 10 จิกมาแล้วก็ปล่อย 10 จิกต่อได้ นะมันแบบ work มากๆนะครับ เนี่ย แล้วมันถูกกว่าสวิตช์ที่เรารีวิวไปครั้งที่แล้วสวิตช์10 จิก5 10 จิก 5 พอร์ตอีกนะครับ นี่เราเปิดตรงนี้ช่อง optic ตรงนี้นะ เปิดออกมานะครับ มันจะใส่ optic ได้นะ ตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปนะครับ เสียบด้านไหนเนี่ย ด้านนี้นะครับ ด้านที่มันมีล็อกนะ อยู่ด้านบนนะครับ เสียบเข้าไป ปึ๊บนะครับ รองรับ 10 จิก 2 พอร์ตนะครับ นี่ นะ คือแบบแหลมมากนะครับ บอกเลยนะครับ ตัวนี้รองรับ จริงมันมีแลนอยู่แล้วนะ 10 จิก 1 พอร์ตอยู่แล้วนะ แล้วก็ยังมีนะครับ ตัว 2.5 จิกนะครับ คือพอร์ตอื่นก็ไม่ใช่ธรรมดานะ 2.5 จิก 4 พอร์ตแล้วนะ จริงๆใช้ 2.5 จิก 4 พอร์ตร่วมกันก็ได้นะเป็น 10 จิกเหมือนกัน นะครับ แต่นี้เราใช้ 10 จิก 2 พอร์ตเลย โหดมาก นะบอกเลยเราเตอร์ตัวนี้คือแบบ สุดอะสุดในรุ่น นะครับ อยากให้ดูสเปคนะครับ มันคือตัวนี้นะครับนี่ Lazada นะครับขาย12,000นะครับ เราขายแค่10,000เดียวนะครับ บอกเลยนะครับ ตัวนี้นะก็คือรองรับพอร์ต 10 จิกนะครับ แล้วก็มีCPU ข้างในด้วยนะครับ เป็น A73 นะครับ 2.2 GHz มีแรมนะ2 จิกนะครับ ตัวนี้เราเตอร์นะเราเตอร์มี่นะครับ ที่เป็นเราเตอร์มี่ตัวหมื่นซีรีส์เลยนะครับ ก็คือ 10 จิกรองรับนะครับ แรงมากๆนะครับ Wi-Fi เขาก็คือให้ 2.4 แบบ MIMO นะครับ 4x4 เลยนะครับ Maximum นะครับ 1.3 จิกนะครับสำหรับตัว Wi-Fi 2.4 นะ Wi-Fi 5.2 จิกนะครับ รองรับถึง 5,000 เมกเลยนะครับ ตัวนี้คือแรงมากๆนะครับ แล้วก็ตัวคลื่น 5.8 จิกนะครับ ตัวนี้ก็รองรับถึง 2,800 เมกนะครับ หรือ 2.8 จิกเลยนะครับ คือแบบ แรงมากๆนะ ตัวนี้เป็นเราเตอร์ที่แรงที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็มีอินเตอร์ พอร์ตแลนนะที่บอกก็คือรับถึง 2,500 เมกนะครับ 4 พอร์ตนะครับ แล้วก็ 10,000 เมก 1 พอร์ต แล้วก็เพิ่มไปอีก 1 พอร์ตเป็น 20,000 เมกนะครับแบบแรงสุดๆ ไม่รู้จะแรงยังไงแล้วนะครับ ตัวนี้ คือแบบแหลมจริงนะฮะ ใครสนใจก็ inbox มาได้นะครับ inbox ไลน์ร้านเลยครับ Homeminer นะครับ JAY Homeminer @jayhomeminer นะครับ เราขาย gadget ทุกอย่างนะครับ จริงๆ เราเปิดบริษัท gadget มาก่อนนะ ก่อนจะเป็นเครื่องขุดนะครับ มันมี gadget มาก่อน ซึ่งจริงๆ มันจะตัวคล้ายๆกับตัว AX 9000 นะครับ ซึ่งมันตัวนั้นน่ะมันไม่ได้มีพอร์ต 10 จิกนะ ซึ่งราคามันอาจจะถูกกว่า แต่มันไม่ได้พอร์ต 10 จิกนะ พอร์ตมันแค่ 1 จิกเองนะครับ มันไม่คุ้มนะครับ ยุคนี้มันต้องยุค 2.5 จิกนะครับ หรือยุค 10 จิกแล้วนะครับ อ่ะ ต่อนะครับ เราไปดูสเปคนะครับ นี่เห็นไหม โฆษณาของเขาคือแบบ รองรับฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งperformance speed forwarding ต่างๆนะครับ แล้วก็ รองรับได้ถึง 10 จิกนะครับ ความเร็วนะครับ พอร์ตเนี่ยนะครับ เพิ่มพอร์ตตัวของแลนได้นะครับ เป็น 10 จิก 2 พอร์ตได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ CPU Qualcomm นะครับ 4 core เลยนะฮะ มี12 Channel นะครับ ในการ กระจายอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ NFC นะครับ สมมุติว่าเราอยากเชื่อมต่อเน็ตไม่ ต้องใช้รหัสนะครับ เอามือถือไปแตะกับเราเตอร์ก็เชื่อมได้เลยคือแบบ ทันสมัยมากๆนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับ NAS ได้นะครับ แล้วก็มีการป้องกัน protection นะครับ ผ่านแอปนะครับ เชื่อมต่อแอปได้นะครับ มีเขาเด่นเรื่องแอปอยู่แล้วนะครับ ก็คือเน็ต10 จิกเนี่ย คือดูระดับ 8K นะครับ เล่นหลายอย่างพร้อมกันได้เลย นะครับ แล้วก็เป็น 10 Gigabit Wireless Rate ด้วยนะครับ คือแบบรองรับWireless ได้ถึง 10 จิกเหมือนกันนะครับ ก็คือแรงมากๆนะครับ มี คลื่น 5 จิกอยู่ 2 ความถี่เลย นะครับ ตัวนี้นะครับ NFT นะครับ ที่เปลี่ยนเป็น LAN 10 จิกนะฮะ LAN 10 จิก 2.5 จิกนะครับ ก็คือแรงขึ้นนะครับ ตัวนี้ A73 นะ ก็คือแรงขึ้น นะ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคร่าวๆของตัวของเราเตอร์นะครับ ที่เป็นของ Xiaomi รุ่นท็อป สุดของรุ่นเลยนะฮะ อ๋อลืมบอกไปมันรองรับMesh Wi-Fi ด้วยนะครับ ก็คือ สามารถเชื่อมกับตัวของ ตัวอื่นๆของเราเตอร์ตัวนี้มี 2 ตัวก็สามารถ match กันเป็นชื่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันได้เลยนะครับ เพื่อกระจายสัญญาณเน็ตที่แรงแล้วก็รองรับ IPv6 นะฮะประมาณนี้ นะครับ ต่อมานะครับ เป็นตัว NAS นะฮะที่เราเอามาแกะกล่องกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือแรงเหมือนกันนะครับ แรงไม่ใช่ย่อยนะฮะตัวนี้ก็คือ มีแรมทั้งหมด8 จิกนะครับ แล้วก็รองรับสูงสุดที่32 จิกเลยนะครับ อ่านเขียนคือ 700 เมกนะฮะ throughput นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อแลนนะครับ 4 พอร์ตนะครับ1 จิกแล้วก็ 10 จิก1 พอร์ตนะครับ แล้วก็ สามารถปรับขยาย bay ของไอ้เนี่ยไปเสริมแบบ USB ได้ถึง 15 bay นะครับ ก็คือเร็วมากๆนะครับ ได้เยอะมากๆนะครับ นี่ก็คือพอร์ตที่เราเชื่อมต่อเข้าไปนะครับ เป็น 10 จิกนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็คือ 5 bay รองรับได้ถึงสุดถึง 72 เทราไบต์นะครับ แล้วก็อัพได้ถึง 216 เทราไบต์นะฮะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ไฟล์นะครับ เป็นคลาวด์ส่วนตัวนะครับ สามารถจัดการผ่านแอปนะครับ ควบคุม sync มือถือ sync คอมไม่ต้องไปซื้อ Google Cloud หรือว่า Apple Cloud เลยนะฮะ ใช้ตัวนี้นะฮะ รองรับทั้ง NFC เว็บนะครับ แล้วก็ FTP นะฮะ คือแบบเจ๋งมากๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมี เรียกว่าเป็น Synology Drive นะครับ ให้แล้วก็ Backup ให้นะฮะ สามารถ Backup ตัวของข้อมูล นะครับ แล้วก็ Active Backup จาก Google Workspace ได้เลย นะครับ รองรับ Active Backup จาก Microsoft 365 ก็ได้ นะครับ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อสำหรับกล้องวงจรปิดระบบความปลอดภัยภายในบ้านได้นะครับ รองรับ Hard Disk นะที่บอกแล้วก็ M2 SSD นะฮะ นี่ หน้าตามันก็ประมาณนี้นะครับที่เราให้ดูนะครับ ก็พอร์ต ไฟ status นะครับพอร์ต USB ปิดเปิดนะครับ แล้วก็ตัว เสียบ SATA นะครับ เสียบ SATA ได้ 2 พอร์ตนะครับ แล้วก็ USB ได้ 2 พอร์ตนะ นี่ประมาณนี้พัดลม 2 ตัวนะครับ ตามรูป หมดแล้วนะครับ เราอันนี้มันไม่มีเปิด NVMe SATA ตัว M2 นะครับ ใส่ตรงไหนใส่ด้านล่างนะครับ แกะตรงนี้ออกนะครับ จะเสียบ M2 ได้นะฮะ ให้กล้องดูนะครับ เสียบ M2 ได้ 2 ช่องนะครับ เนี่ย นะครับ รองรับ 2 ช่อง M2 นะครับ ตัวนี้ก็ รับได้เยอะนะครับ ตัวนี้ ใส่เทหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วแต่งบเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ก็เป็นระบบ network ที่บ้านเรา จะใช้นะครับ ประมาณนี้นะ ใครสนใจก็สั่งซื้อแล้วก็ มีแนะนำการติดตั้งหรือว่า มี น้องที่บริการติดตั้งหน้างานด้วยนะครับ ใครสนใจติดตั้งเครื่องขุด ติดตั้งระบบ storage นะครับโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้รับหมดนะฮะ ใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner นะครับ ลาไปกับเจ้าตัวยานแม่นะครับของ Xiaomi นะครับ ตัวนี้นะครับ คือเจ๋งมากๆนะ ยานแม่นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ครับ มีอะไรเด็ดๆใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องขุด gadget ต่างๆ เราจะมาเอาให้ดูกันแล้วก็การลงทุนนะครับ ในโลกอนาคตนะครับ เราก็จะมาแนะนำกัน วันนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ